สวัสดีครับ ที่นี่ศูนย์บริการข่าวสารโรงเรียนบ้านหนองแห้ง เปิดทำการในเวลา เจ็ดนาฬิกาถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แต่พระช่วยข้าพเจ้า ไม่แลคนจน
เฮ้ยพวกเธอคิดว่าโรงเรียนเนี้ยจะสนุกเหมือนโรงเรียนเดิมเราไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่เรารู้ การเรียนดี มีความสุข สนุกสนานแน่นอน เราจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับโรงเรียนบ้านหนองแห้งกันนะครับ โรงเรียนบ้านหนองแห้ง เป็นสถานศึกษาขนาดกลางในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง มีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาบนพื้นฐานของความเสมอภาค และบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาลควบคู่กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ความรู้ และความสามารถในการประกอบอาชีพในอนาคตอย่างยั่งยืน ในกระบวนการบริหารจัดการในภาพรวมของสถานศึกษา นายเจษฎา บุญมิทักษ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ที่ เก้า บ้านหนองแห้ง ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน รหัสไปรษณีย์ ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์ โดยปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบ คน แบ่งเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน โรงเรียนยังจัดให้มีหอพักภายในสำหรับนักเรียนที่อาศัยอยู่ห่างไกล อัตลักษณ์ของผู้เรียนที่โรงเรียนมุ่งเน้นคือ อ่อนน้อมถ่อมตน ส่วนเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น และจุดเน้นของการพัฒนาผู้เรียนคือ การส่งเสริมทักษะอาชีพ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้
มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง สถานศึกษาได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่ชัดเจน สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน และปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง สถานศึกษากำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ มีการสื่อสารอย่างทั่วถึง บริหารแบบมีส่วนร่วม และใช้ผลการประเมินภายในและภายนอกในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมบรรยากาศทางวิชาการ และความร่วมมือของบุคลากร พร้อมพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี และแนวคิด เอส แอล ซี ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ สถานศึกษาดำเนินการพัฒนาครู และบุคลากรให้มีความรู้ และทักษะที่ทันสมัย ครอบคลุมประเด็นสำคัญ เช่น ความปลอดภัย และการป้องกันการถูกคุกคาม พร้อมติดตามผลอย่างต่อเนื่อง และมีแผนพัฒนารองรับ ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า มีระบบนิเทศติดตามและประเมินผลครูอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และใช้ผลประเมินในการวางแผนพัฒนาอย่างรอบด้าน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก สถานศึกษามีสื่อเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่เพียงพอเหมาะสมและปลอดภัย ส่งเสริมการเรียนรู้ของครูและผู้เรียน พร้อมมีแผนพัฒนาและการประเมินผลการใช้เทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด จัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่และพื้นที่เรียนรู้ให้ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีแผนบำรุงรักษาและประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ พร้อมดำเนินการตามแผนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สถานศึกษามีสวัสดิการและความปลอดภัยรอบด้าน ทั้งด้านโภชนาการ การแพทย์ สุขภาพ และการป้องกันอุบัติภัย โดยคำนึงถึงบริบท ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบองค์รวม ตั้งแต่การรู้จักเด็กนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรอง ช่วยเหลือ และส่งต่อ โดยวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อใช้ในการพัฒนาตามความต้องการอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ สถานศึกษาเสริมสร้างเครือข่ายกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง เพื่อร่วมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนานักเรียนอย่างยั่งยืน
มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
เราอยากไปดูการเรียนการสอนของวิชาพละบ้างจัง ใช่ใช่เราก็อยากไปดูเหมือนกัน
ใช่เราก็อยากดูเหมือนกัน
อืมใช่เราก็อยากไปดู
นอกจากนี้ยังมีผลงานด้านกีฬาของผู้เรียนอีกนะ ไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เก่งด้านกีฬาอย่างเดียว ด้านอื่นๆแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับ
เฮ้ย มีตึกด้วย ถ้าเกิดแผ่นดินไหว พวกเราจะทำยังไงกันดี
เพื่อนๆไม่ต้องห่วง ทางโรงเรียนได้ซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวขึ้นทุกปี